สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมา สอน เอ่อการฟาร์มโดยใช้รถสามร้อยโลนะครับ ก็คือรถคันนี้ครับสามร้อยโล ของที่ผมเอาใส่รถไป ก็มีประมาณนี้ครับมีตะกร้าหนึ่งอันครับ ตะกร้าหนึ่งอัน แล้วก็ในตัวต้องมี บัตรฟาร์มนะครับบัตร auto ก็คือของผมเหลืออีกสี่ชั่วโมงจะหมดละ แล้วก็ข้าวครับประมาณ ขั้นต่ำประมาณสามจาน สองสามจานครับ ผมจะไม่ตกปลานะ ระดับแรกเราก็ต้องไปองุ่นครับ เจอกันที่องุ่นนะครับทุกคน อันนี้เราก็ ถึง องุ่นแล้วครับ เก็บรถเลย องุ่นก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นะ อันนี้เราก็ไปกด E เก็บเลยครับ มันจะเต็มตัวสี่สิบอันนะครับ นี่ครับเต็มตัวสี่สิบอัน เอาเป็นว่าเก็บให้เต็มรถหนึ่งร้อยห้าสิบอันครับ แล้วก็เต็มตัวอีกสี่สิบอัน แล้วก็ค่อยไปโผล่นะครับ เดี๋ยวผมเก็บเสร็จเดี๋ยวผมมา อ่าครับนี่ก็เก็บกล้วย เอ่อไม่ใช่กล้วยสิ เก็บองุ่น ครบเต็มรถละ มา
เบิกรถนะครับ
มันจะเก็บได้หนึ่งร้อยห้าสิบ กับอีกสี่สิบนะประมาณห้ารอบ ขอรถนะครับ นี่เราก็ต้องไปโพองุ่นครับ เอ่อเต็มรถหนึ่งร้อยห้าสิบอันประมาณยี่สิบนาทีครับ ประมาณนะ ทำเงี้ย จน เอ่อจน เอ่อจนครบครับ ใช้กล้วยเลย จะได้รอบละประมาณเจ็ดหมื่นครับประมาณนะว่าจำไม่ได้ละ ครับก็ไปโพองุ่นเลยเจอกันโพองุ่นครับ ถึงโพองุ่นแล้วครับก็ เก็บรถเสร็จก็มาโพครับ แบบนี้ ครับโพจนหมดรถครับ มันจะใส่รถทั้งหมด กี่อันวะ สิบห้าอัน ใส่ตัวยี่สิบอันนะครับเดี๋ยวโพเสร็จเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนโพเสร็จแล้วกัน ไปจ้ะ อ่าอันนี้ผมก็โพสเสร็จแล้วนะ โอ้ แป๊บเดียวครับไม่นานมาก นะครับมันจะเป็น
กระเป๋าอะไร
เจ็ด ห้าอัน
กระเป๋าเจ็ดเก้าศูนย์
แล้วก็ไปเก็บแอปเปิลต่อเลยครับ ก็เก็บเหมือนเดิมครับหนึ่งร้อยห้าสิบอันในรถ ตัวสี่สิบอันครับ ไปเลย เก็บแอปเปิลเสร็จแล้วนะ ก็คือผมจะแวะไป แวะไปไหว้ลิงครับ ปกติผมเก็บแอปเปิลเสร็จใช่ไหม ก็จะแวะไปไหว้ลิง ไหว้ลิงก่อน อ่า นี่ผมก็เก็บกล้วยเสร็จแล้ว ก็นี่ในรถก็มีประมาณนี้ เก็บ ร้อยสี่สิบแปด อันนะกล้วย เพราะว่าเรามีตะกร้ามาติดมาอันหนึ่ง เผื่ออันนี้มันแตกระหว่างทางก็ใช้อันในรถได้ ไม่ต้องขี่ไปซื้อ นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไป โพกล้วยเสร็จเดี๋ยวผมมาไปโพรวมกัน เบิกรถนะครับ
โอเคครับ
ไปโพกล้วยเสร็จแล้วไปโพรวมครับ แต่มันใช้เวลานานครับ สามร้อยโล ต่อรอบ ใช้เวลานาน ผมก็ไม่ได้จับเวลาด้วย เดี๋ยวค่อยไป ไอ้นั่นแล้วกัน นี่ครับ โพเสร็จไปโพรวมต่อ ตัดไปตอนโพกล้วยเสร็จเลยแล้วกันครับ ไป อันนี้ผมก็โพกล้วยเสร็จแล้วนะ ในรถก็ประมาณนี้เลย มีกล้วยอันเดียวที่เป็น เจ็ดสิบสี่ อัน อย่าง อย่างอื่นก็ เจ็ดสิบห้า หมดเลยนะ อันนี้ก็ไปโพรวม เดี๋ยวไปเจอกันโพรวมเลยครับ ไป อันนี้ผมก็กำลังโพรวมอยู่นะ ก็คือผมจะ โพรวมเสร็จเนี่ย ผมจะยังไม่ขายนะ ผมจะเอาไปใส่ร้อยโลก่อน ค่อยขายชุดเดียวแบบ สองร้อยอันเต็มร้อยโลนะ ช่วงหลังรีครับ มันจะเรทพันหก ไอ แพ็ครวมอะครับ ถ้าปกติมันจะเป็นพันสี่ มันจะเป็นพันสี่ พันสี่เท่าไหร่นี่แหละ แต่ถ้าขายหลังรีอะ มันจะเป็นพันหกครับ ผมแนะนำให้แบบ คนที่แบบมีเวลาเงี้ยครับ แบบเจาะเข้าหลังรีมันจะ มันจะ ได้เพิ่มมานิดหน่อย นะครับ นี่ก็โพไป โพรวม นะครับโพรวมเสร็จแล้วใช่ไหม ทีนี้ เบิกรถนะครับ นี่ผมพาไปดูแดง ขออัปเดตเอ่อตลาดริมทะเลมาใหม่ใช่ไหมมันใกล้ที่ขายพอดีเลยปกติผมจะเอ่อจะขายเนี่ยผมตมครับครับ ตลาดหน้าครับนี่เขาอัปเดตตลาดมาใหม่เป็นตลาดนี่ไหมเห็นไหมม่วงปะ อ่าแลม่วง ใช่ไหมนี่มันเก็บตรงไหนเนี่ย เนี่ยตลาดริมเก็บตรงไหนวะ อ๋อ ไอ้เหี้ยมันเก็บตรงไหนเนี่ยตลาดเนี้ย อ๋อตรงนู้น นี่มาตรงนี้ใช่ไหม นี่ก็เราก็เนี่ยไหมผมเก็บไว้ละ ก็ยัดเข้าไป เอ่อที่ผมเก็บอย่างนี้คือ ไว้ขายตอนเรทพันหกครับมัน ได้ อ๋อผิดอัน มันได้กำไรนิดหน่อย ดีกว่าขายแบบ พันสี่ปะมันก็ดีกว่าหน่อย แต่ต้องก็ต้องรีบเข้ามา ต้องเจาะเข้า นะครับ เห็นไหม แล้วนี้ไอ้พวกเศษเนี้ยผมก็เก็บไว้ นะ เราก็ เศษเราก็เก็บไว้รวมๆกันได้ครับ เห็นไหมแล้วเนี่ยมันมีคู่หนึ่ง นะไปโพก็ได้เพิ่มมาอีก เอ่อได้เพิ่ม ป่าไป มันได้เพิ่มมาอันหนึ่งครับเป็น จากที่เราจะไอเนี่ยแบบยังไงไปไงคือมันได้เพิ่มเรารอบหนึ่งถ้ามันเหลือเนี่ยครับแล้วก็เก็บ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 แล้วก็เราสามารถมาโพรวมได้ครับมันจะได้ตะกร้ามา จะได้มาอันหนึ่งครับอันหนึ่งครับ จะได้มาสักอัน ก็ได้ตังค์เพิ่มมาอีกหน่อย หน่อยหนึ่งเอาครับตังค์นั้น ครับว่า ประเทศลีพอดีครับจะหลังลีผมเข้ามาขายแล้วผมจะนี่จริงครับเดี๋ยวตอนขายเจอกันตอนขายเลย ตอนนี้ก็รอประเทศลีครับต้องต้องต้องเจาะเข้าครับผมจะขายได้ในราคาที่มัน มันเยอะกว่าปกติหน่อย ปกติจะได้สองหมื่นกว่าครับสองหมื่นแปด ต่อต่อยี่สิบอันนะครับจะได้สองแปดใช่ไหม ประมาณนั้นน่าจะได้เพิ่มขึ้นครับน่าจะได้รอบละสามหมื่นไปชุดละนะยี่สิบอันนะ ก็ได้เพิ่มมาเยอะอยู่ครับแล้วที่บล็อกเราก็เปิดเลยครับ เข้าประมาณนี้ครับไปตมตรงแบบ เนี่ยครับใกล้ๆที่เปิดรถครับ ออกติดกันไม่ได้เปิด นะครับตมใกล้ๆครับใกล้สุดที่จะมาขายของครับ อ๋อที่ขายอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็ตมตรงนี้ คือมันจะได้มามันจะได้อันละพันหกครับ จะได้ประมาณสามหมื่นสองครับต่อต่อตะกร้าปกติก็ถ้าขายราคาปกติได้ประมาณสองแปดสองเก้าครับสองไม่ถึงสามหมื่นอันนี้เราขายขายได้ชุดละสามหมื่นยี่สิบอัน ประมาณนี้ครับมันจะได้เงินดีกว่าปกติครับเดี๋ยวผมเข้ามาขายให้ดูครับ ยืนสักแป๊บนึง เจอกันหลังนี้ดีกว่าครับ เจอกันหลังนี้ครับเดี๋ยวผมเข้ามาขายให้ดู ได้มา สามแสน ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมรับฟังครับคลิปนี้ ลองไปทำตามก็ได้นะครับ ขอบคุณครับผมครับ ฝากกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย